แล้วก็ราศีต่อมาค่ะ คือราศีของอาจารย์ออบขวัญเอง นั่นก็คือราศีกัน
เย้
เย่ ไม่กล้าดูเลย <laughs> โอเคใครราศีกันย์คิดว่าดูให้คุณอุ๋ยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนราศีกันย์นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณนั่นก็คือ คุณสิ่งที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ ก็คือการกำเนิดใหม่ คือเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเกิดใหม่ในร่างเดิม แล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจคือคุณอยากให้เวลากับเด็กน้อยภายในแล้วก็ลูกๆของคุณ ว้ายตายแล้วเฟิร์น
อ๋อ
<laughs> คุณหมอกับเงินก้อนใหญ่
เออ รับค่ะ
รับค่ะรับค่ะสำหรับคนราศีกันย์นะคะ โชคลาภเดือนนี้คุณมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่นะทำโปรเจกต์ใหญ่คอร์สเล็กคอร์สน้อยเราจะยกเลิกนะคะ เราจะขายแต่คอร์สใหญ่ๆแพงๆนะ
Train the Trainer 280,000
<laughs> โอเค เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแบบเป็นเดือนแห่งการกำเนิดใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณยังไม่เคยชิน เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้เวลากับลูกๆ และเด็กน้อย แล้วก็เหมือนกับทำตัวเป็นเด็กเข้าไว้ค่ะ innocent เข้าไว้ แล้วอะไรๆก็จะดีขึ้น พระพรที่การเคารพแล้วก็เห็นคุณค่าของคนอื่น แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง อย่าลืมว่าคุณมีค่าสำหรับครอบครัวของคุณนะ คุณอาจจะวิ่งออกไปหาคุณค่าข้างนอก แต่จริง ๆ แล้วพนักงานทีมงานหรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยเห็นคุณค่าของคุณเสมอ แล้วก็ความเหงา นะ คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยดึงดูดนะคะโชคลาภอาจจะต้องใช้เวลากับตัวเองเยอะๆนะคะ อันนี้อาจจะดูเยอะหน่อยนะเพราะเป็นราศีตัวเอง แล้วก็กรรมอะไรที่บล็อกการเงินหรือความโชคลาภการบริจาคนะคะ บริจาคเยอะเกินไป
บริจาคทุกวันเลยจ้ะ
<laughs> บริจาคเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูซิว่านางฟ้าบันดาลจะบอกว่ายังไงเรื่องการบริจาคกรรมเขาบอกว่าอาจจะบริจาคอาจจะต้อง pay yourself นะคะ ก็คือต้องให้ตัวเองบ้าง ก็คือไม่บ่นนะคะ แล้วก็ถ้าให้ก็ต้องไม่บ่นนะคะ บริจาคเยอะ
บนพระเจ้าทุกวัน
บ่นพระเจ้าทุกวันเลย แล้วก็ให้แล้วก็แบบ คือถ้าให้แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ให้ไปแล้วก็เหมือนหายไปเลยแบบให้แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ นางฟ้าบันดาลบอกว่าแทนที่คุณจะบ่นนะให้คุณพูดดีกับตัวเองนะคะการต้องบริจาคให้อะไรถึงจะดี โอเค ก็คือให้กับคนที่เขาแบบคนที่คุณจะร่วมงาน คุณอาจจะต้อง pay it forward ก็คือต้องจ่ายก่อนล่วงหน้า พลังงานอะไรที่ทำให้คนราศีกันย์ประสบความสำเร็จ คุณต้องร้ายค่ะคุณต้องแบบอยู่แบบแม้ว่าจะถูกมองว่าใจร้าย คุณก็ต้องแบบมันอาจจะไม่ได้ถูกมองว่าใจร้ายหรอกคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันดูใจร้าย เช่นขึ้นราคาคอร์สอย่างเงี้ยคุณอาจจะดูใจร้าย แต่คุณก็ต้องเห็นคุณค่าตัวคุณเองนะคะ การเห็นคุณค่าในตัวคนอื่นก็คือว่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่มีตังค์จริงเขาอาจจะมีเยอะก็ได้ แต่คุณอาจจะคิดว่าถ้าเขาจ่ายน้อยมันอาจจะไม่มีค่าสำหรับเขาก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะน้อยแล้วมันอาจจะเลี้ยงบริษัทของคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเห็นคุณค่าของคนอื่นว่าเขาก็มีสติปัญญาในการหาเงินมาจ่ายคุณเหมือนกัน โอเค แล้วก็ raise จักระนะคะ first จักระก็คือบำบัด first จักระของคุณนะคะ ก็คือออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ก็จะช่วยกัน unblock นะคะปลดล็อกการเงินของคุณ บทสวดที่จะทำให้การเงินของชาวราศีกันย์ดีนะคะ ก็คือคาถามหาลาภของพระศรีวลีค่ะ จะไปไหนเสียนะ เดือนนี้นะ500คูณ500
ตอนแรกบอกคนอื่น10 คูณ 10 ของตัวเอง500 คูณ 500
โอเคนะ จุ้มจิ้มจุ้มจิ้มนะคะอะไรที่คุณบริจาคไปมันก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณนะคะ มีอะไรอีกนะนางฟ้าบันดาลบอกแล้วอ่ะโอเค คนราศีกันนะคะ จบแล้ว